ນີ້ນະ ອັນນີ້ຄືກຳເຂົ້າທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ຄືເຂົ້າດໍ. ນີ້ທຸກຄົນ ປີ້ງປາເຮົາການສຸກແລ້ວນະ. ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ລະ ຫຼັງຈາກລົງມາແຕ່ປ່າທຸກຄົນເດ້ ລົງມາແຕ່ປ່າກະວ່າຊິອອກໄປເບິ່ງເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານານະ ວ່າພໍກ່ຽວແລ້ວບໍ່ນະ. ເພາະວ່າມັນເລິງ ອັນທີ່ຈິງກໍພໍກ່ຽວໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວທຸກຄົນເດ້ ມັນເລິງຢູ່ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກມີຫຍ້າມີເຊົາຈັກເທື່ອນະ. ນີ້ນະ ລະຫວ່າງທາງໄປນີ້ກໍເຂົ້າເຂົາເຈົ້າກໍເລິງສະຫຼານເລີຍ ຈູເກວແລ້ວກໍມີເດ້ ນີ້ນະ. ດຽວເຮົາກໍໄປເລີຍນະ ຂີ່ລົດໄປທຸກຄົນເລີຍ. ທາງກະໜ້າເບິ່ງດີກວ່າ ທາງໄປໜ້າກະແບບເປັນຂະໜາດນັ້ນ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວຍັງໄດ້ລອຍນ້ຳລອຍໃນ. ທາງທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ນະ ຄັນຍາມຝົນແຮງກະຕິກທຸກຄົນ ລົດໄປບໍ່ໄດ້ນະ. ແຕ່ດຽວນີ້ນະ ນ້ຳບົກແດ່ແລ້ວກະເລີ່ມໄປໄດ້ລົດລະ. ໂອ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ ນ້ຳເຮົາເສຍບ່ອຍໆແທ້. ຍາກຄືເກົ່າທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວກໍຍາກຄືເກົ່າ. ຕາບໃດທີ່ຝົນບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກຕົກ ຍາກຄືເກົ່າ. ປາໂຕ ເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ເຫິງເຕີບລະ. ອັນ ມາແຕ່ທິດກ່ອນພຸ້ນນະ ມາແລ້ວກະພໍດີມື້ແລ້ວກະຂຶ້ນປ່າ ມາອີກບາດນີ້ນີ້ເລິງໝົດເລີຍນະ ເຂົ້າແຖວທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ. ລົດເຂົາເຈົ້າກໍເອົາໄປບໍ່ຮອດໄຮ່ຮອດນາທຸກຄົນເອີຍ. <laughs> ຄືສະພາບອາກາດມັນທາງຍາກ ທາງຍາກພິລຶກນະ. ຜູ້ໃດມາກໍຈອດປະໄວ້ນີ້ ດຽວເຮົາກະຈອດປະໄວ້ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ດຽວກະຊິຍ່າງໄປ ໄປ. ຕອນນີ້ກະເວລາກະ 7-8 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນນີ້ ສວາຍແລ້ວນະ. ຂ້າມດຳໆນະ ສອງໂຕຢູ່ນີ້ ເອະ ຕົກປະລົມປະລົມ. ໂອ້ຍ ຕົກລະ ໂອ້ຍ ຕົກລະໂຕໜຶ່ງ ໃຊ່ນະ ອໍ ເຫັນ ຕົກລະ. ໂ แมงออนแอดหรือว่าแมงคามนั่นเองทุกคน เอาไปโคกินแซ่บไหมแมงตัวนี้นะ เอ๊ะยังอยู่ทุกคนยังสองตัวนะซ้อนๆกันอยู่ นะ โอ้ ได้มาอีกแล้วคู่หนึ่ง นี่เป็นสี่ตัวนะ เดี๋ยวสีต่อยเอาอีกก้อนทุกคนนะคู่นี้กันนะโอ้ย ตกแล้วตัวหนึ่งเอ้า เฮ้ย ทุกคนเลย จะตื่มมาอีกเป็นหกทุกคน หมดแล้วนะ อันนี้คือแมงข้ามเขานะ ได้หกโต และวันนี้ก็สียางต่อเลย เดี๋ยวไปหาเบิ้งกกเด้อขั้นเมืองของเฮานะ อ๋อมันสีจับลายป่ะนะ อู้ได้หกโต คือมื้อนี้กับสามีไส้ไม่ได้มานะ สามีไส้เฮาเห็นทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะ เดี๋ยวเฮามาหน้ามื้อนี้ก็ มีพอแล้วก็มี บ่ไล่บ่ทอน เดี๋ยวแม่นี่อยู่น้ำสามีไส้เฮาเห็นนะ อันนี้เป็นเดิน9เดือน10แล้วนะปลาก็เริ่มหึ้นหนองสะใหญ่แล้วนะปลาน้อย อู้ยริมอยู่ นะ ปลาน้อยนะริมริมอยู่เห็นไหม นี่พอดีเอสปลาน้อยลอยแก้วฮะนะ นะ มันล่างหื้นน้ำไหลพอนี้ เฮ้ยโอ้ย ตกใจเบิดทุกคนนะอุ้ยไอ้ งู งูมันสิมากินทุกคนเลย งูมันมากินปลาน้อยขึ้นนี่นะ เอ๊ะปลาน้อยเนี่ยริมริมอยู่นะโอ้โหริมริมอยู่นี่นะ เห็นไหม เอาไปซื้อ ตุ้มกบทื่อได้ทุกคนเลยปลาน้อยนี่ อันนี้คือข้าวหน้าดำนะหน้าพระพุทธไทยเพิ่นตัวนี้ งามเลยนะอ๋อตัว ได้ข้าวงามเลยปีนี้ ฮอดหน้าละ นี่หน้าพระพุทธไทยเพิ่นเกลียวแล้วตัวนี้นะ โอ้เกลียวข้าวตาฝนบ่ โอ้ พระพุทธไทยเพิ่นเลยเอ็ดกองแล้วเข้ากันนะตะตะพืชตะพือแล้วนี่นะ <laughs> โอ้เฮ็ดเพิ่นนะ
เดินห้องแม่เฟิร์นี่นะ
เออเอ็ดหักเฟิง โตโง่เพิ่นก็แขนไม่ค้อนนะแต่โตก็
งูเสือก็จะไล่
<laughs> เฮ้ยป้าบ่
เราจะไปวันนี้ผัดข้า เลือกตั้งพ่อบ้านมื่นฮื้อนี่เลย
เอ
เข้าไปเทิดขึ้น
อ โอ้เลือกตั้งพ่อบ้านล่ะ
เอ้ามีจักบ่
บ่ได้
เห็นไหม
โตโอ้ เขาบ่ทอดแล้วเกลียวทุกคนเลยเขาเกลียวข้าวแล้วเขาบ่ทอดนะฮะนี่จะเป็นหน้าข้าวค่อย ปอเต้าทุกคน ตั้งมีแต่ฟอดหนูพุกนะ นี่นะ ฟอดหนูพุกนี่นะโอ้โห ห้อยหนูพุกนี่ทุกคน โอ้ยบักใหญ่บักใหญ่นี่นะฟอดนี่ขี้ตมกำๆเลยนะเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งมันกัดเข้าทุกคนเลย เดี๋ยวค่อยสิจัดการมันทุกคนเอ้ยนี่ฟอดหนูพุกกินมดแถวนี้นะ แถวนี้หน้าเข้าค่อยนะหน้าเหลืองสลานอยู่เลยแถวนี้นะ ของค่อยชื่อเข้าดอลายทุกคนเลย โอ้ฝนกะตกทุกคนเยอะเกลียวกันนะเยอะเอาโค เจ้ามาเกลียวซอยกะ นี่นะ บ่ท่อนกับบ่ไล่ลุยก้อนละเพิ่นมาแต่เสาพุ่นนะ
สบายดี สบายดีสบายดี
บ่ท่อน
สบายดีสบายดี
ไม่ได้พอเกลียวคักแล้วบ่
โอ้ บ่ทุกคนเลยบ่ม่อนนี่พ่อเห็นเขาง่ายแล้วจึงมานะโอ้บ่ได้แล้วนะบ่ได้บ่ม่อนนี่นะโอ้
โอ้ย
เฮ็ดอันนี้บ่ได้แล้ว
โอ้ชักเขิงเหรอ นี่นะ อันนี้คือกำข้าวทุกคนเลย นี่คือข้าวดอ ข้าวเต้ดอเดี๋ยวบ้านค่อยเอิ้นนี่นะ โอ้ บ่ไล่ลุยละสดสวัสดเข้าไปเลย โอ้หากะเกี้ยวมันนี้บ่ไล่
เที่ยวสองมื้อสามมื้อ
สอกสามมือละ
เนาะ
โถ
มื้อละเฮอ
โอ้บ่ไล่เกี่ยวข้าวทุกคนเพิ่นบ่ได้ขึ้นป่าน้ำนี่เพิ่นกินอยู่เกี่ยวข้าวด้วยพ่อแม่นะ เดี๋ยวเฮากะช่วงนี้ก็พักและขึ้นป่ากะมาเกี่ยวข้าวให้ข้าวหน้าก่อนนะ ได้พี่เลือกกินง่ายใช่ไหมนี้นะบ่ทอน
จังได้ว่าสิลงหนองเบิ่งป่าปล่อยส่งกันสองเดินก้อนเมื่อกี้นี่นะ
เอาป่าบ่
ว่าจังซั่นแหละลงหนองมันก่อน
ฮะทุกคนเลย เฮากะหากะมานะเขาบ่ทอดกะใกล้สิขึ้นละเพิ่นว่านี่ เอา
เกี่ยวกันเล็กน้อยก่อน
เกี่ยวจีนิดน้อยเดี๋ยวเฮากะ สิว่าสิอยากเอ็ดกับดักหนูทุกคนเลยเอ็ดแฮวหนูนะมาซื้อไว้ตามให้หน้านี่เพราะว่าหนูกินข้าวหลายหลาย
เอ๊ะแต่หูมันหัวโพดนั่นเฮ้ย
มีบ่
หัวโพดนั้นมันเรื่องง่ายนะ
เอาเลย พอมีเด็ดดิ
บ่อยพอหูแล้วสายมันง่าย แม่เอาสายมาไหมแล้ว
เอามาชิเลย
มาแต่บ้าน
เพลงบ่
ไปลอกหัวโพดตัวนั้น
นี่ทุกคนเลย
แล้วฮะ
เขาก็งามเลยมือนี้นะ นี่ เด้ นี่คือ เขานี่คือมีแมงเขาเต้ว่างามเลยนี่นะ
เข้าแม่ฟ้า
ปอต้นคนงามเลยเข้านี่นะ
หอมหอมเข้านั้น
ปอต้นนี่ โอ้ปีนี้ได้เข้างามทุกคนเลยได้หน้าเข้างามนะ บางคนก็จะเห็น หน้าค่อย แบบมันจะเห็นเข้าให้เข้าหน้าทุกคนเลย มันนี่กะสีมาถ่ายให้เบิ่งคักๆเลยนะ เข้ากะ มันนี้ทุกคนเลย ฮอดเป็น แบบโดนล้มกับล้มทุกคนเลยนะแบบย่ำล้มมาเลย โมงนั้นนี้มันดีดีโพดนะ ขนาดบ่ได้ใช้ฝุ่ยทุกคนเลย ฝุ่นขี้โง่ฝุ่นขี้โง่ขี้ควายนะ มันก็เฮ็ดให้เข้านี่ ดีอันแบบอัน จุดเขียวงามแล้วก็โดลเลอร์มันสูงหลายมันก็อาจสิล้มนะเดี๋ยวนี้ก็ กลับมาลึดเลยนะฮะนะ โดนนั้นโดนมันล้มนี่ก็มีเม้นเข้ามีมาได้ทุกคนเลยนะมาได้นะ นะ เข้ามาเลยมาจะล้มนะมันหนัก นี่คือ เข้าที่เขามาไล่เกี่ยวแล้วแล้วเขาเจ้าหนขึ้นมาทุกคน นะเต็มคันรถไถเลย ข้าวกะซื่อๆได้ทุกคนเลยเพราะว่ามันบ่แห้งคักนะ นี่นะ เกือบสิตึกเนาผมก็มีจักนะ เดี๋ยวไปคอยย้ายเถงขึ้นมาเมื่อนั้นกะ คนว่าม้างเฮ็ดหยังนะเอามาเอ็ดห้างเฟิงทุกคนเลยปีนี้สิเอาเฟิงเงินซื้ออยู่นี่นะ รักษาเฟิงนะเก็บเฟิงไว้ เพราะว่าเถงเฮากับปลูกใหม่แล้วนะก็เลยเอาเถงเก้ามาเอ็ดห้างเฟิง เฮาสิมาเอ็ดสายแฮวลงไปใส่ไว้ก่อนนะ นี่ เฮาสิเอาเป็นทรายลีลงทุกคนเลยเพราะว่า FC บางคนแนะนำมากอะใช้เป็นโมงเล็กนะแต่ว่ามันบ่มีทุกคนเลยคันสิเข้าไปซื้อกะในตัวเมืองนะในตัวเมืองนี่มันไกลนะ ก็เลยเอาสายเขียวไปก่อนนะลองเบิ่ง เอสแต่ละปีสิพ่อได้กินอยู่ได้สายเขียวก็ทุกคนเลย คือซื้อเฮากะเอ็ดแล้วทุกคนพอดีสีลงไป เอ็ดหกหลางทุกคนเลยสีทักอันทักโมงก่อนวันนี้กะ ทักโมงให้มันเป็นโมงให้มันยักนะทุกคน สีทักเป็นโมง ถ้ามี สีแตงโมงประมาณนี้ทุกคนเลย แต่งเงินยักษ์ธรรมดานี้นะทุกคนเลยนะ เวลาเราไปกลางกะเอาประมาณนี้นะ นะ ไป ตอนนี้แตงโมงกะแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวสีไปเอ็ดไม้หันเกตมันทุกคนไม้หันเกตมันกะอยู่ประมาณนี้นะ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ມັດກັນໄປນີ້ແລ້ວນະ ຫົກຫຼັງ ນີ້ນະ ຊິລົງໄປກາງແລ້ວໄດ້ບັດນີ້ ທຸກຄົນ. ດຽວກະຊິລົງໄປເຊີເລີຍບັດນີ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດໂຄດໄດ້ທຸກຄົນເລີຍ ລົມພັດໂຫຍໆນະ ຢູ່ຮົ່ມຕົ້ນໄມ້ ໄຮ່ຢູ່ໜ້າຂ້ອຍນີ້ນະ ມາຜູກເປນອນຢູ່ແຕ່ລະຄັກນະ. ໂອ້ ເຮົາຊິເລີ່ມໄປເຊີຢູ່ຈຸດນະທຸກຄົນເລີຍ. ໄປ ລຸຍ ຫົກຫຼັງ. ເປັນທຸກຄົນ ນີ້ນະ ເຫັນແລ້ວ ດ້ານນີ້ເກັ່ງໆຢູ່ນະ ທ່ຽວຄູ່ຂຶ້ນທາງຕົວນີ້ນະ ທາງເອົາລອດຢູ່ນະ. ດຽວເຮົາຊິເຊີຢູ່ນີ້ເລີຍນະ ທາງມັນໄປແບບນີ້ນະ ທາງມັນຂຶ້ນໄປເຊີຮູມັນ ເຮົາຊິເຊີຕົວນີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິແຕ່ງໂມງລັດທາງມັນໄວ້ແບບນີ້ນະ ນະ ປະໄວ້ແບບນີ້ແຫຼະ ມັນມາເລີຍ ໂຫ ສົບປຶບ ແລ້ວກໍມັນລັນຂຶ້ນເລີຍນະ. ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍ ຜ່ານໄປຫຼັງນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງແລກ. ອັນນີ້ ປ້າໂຕ ທຸກຄົນ ມັນຢູ່ຫົວໂພນນີ້ນະ ດ້ານເກັ່ງໆຢູ່. ໂອ້ ນີ້ ຟອດມັນລົງເຮີໜ້າກັນນະທຸກຄົນ. ປ້າໂຕ ແຕ່ລະໂຕໃຫຍ່ທຸກຄົນເລີຍນະ ຟອດນີ້. ເດ້ ໂຫ ມັນ ໂຫ ມັນທຸກຄົນ ດຽວຊິ ອັນນະ ມັນເອາະຫາກິນຄູ່ຄືນໄດ໋ນີ້. ດຽວຊິດັກຢູ່ໝ່ອງນີ້ກ່ອນນະ. ເດ້ ທາງມັນ ເດີ ທາງມັນເອາະມາແບບນີ້ທຸກຄົນເດ້ ເອາະມາຫາກິນນີ້ນະ ລຽບໆຂັ້ນໄປນີ້ນະ.
สิแทงโมงไว้แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ยังแค่3หลางทุกคนเลย หลางนึงลงไปซื้อกลางเฮือหน้าข้างนั้นนะ ซื้อได้3หลางแล้วนะ เฮากะสิเลาะซื้ออีกก่อนให้มันหมดนะทุกคน มันพุกลายนะอยู่นี่นะ เดี๋ยวสิซื้ออ้อมๆแอมๆแถวนี้แหละทุกคน แต่วันนี้ทางมันได้นี่ทางหนูเลยนะ มันหากระเที่ยวประมาณเมื่อคืนนี้2 คืน 2-3 มื้อนี่นะเก่ง ใส่ไปนี่ ฮ้อนทุกคนเลยฮ้อนแดด คันค่ายกระโตผมนะ โอ้แถวนี้ก็ยังลายอยู่ทุกคนเลย คือหูหนูนี่ลายขนาดทุกคนเลยจะบอกจากบนเอ็ดนะ มึงเลิกเห็นแต่ฟอดมัน เดี๋ยวเฮากะสีล้อขึ้นก่อนแบบนี้นะ ใส่แล้วล่ะ ถือบ่ถือเสือบ่หูนะทุกคนย่านแต่สายใหญ่พ้นนะ สายเสื้อเขียวนะ ต้องฮ้อน ไป เดี๋ยวสิขึ้นไปหาเบิ้งเขาบ่ท่อนตึกป่าทุกคนเลยเขาเจ้าว่าอยากเอาปลาขึ้นไปกินลงเบิ้งนะ บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่หรือบ่ได้ป่าได้หนองซาปีนี้ เดี๋ยวมันแดดจะเจอแล้วก็สิพาเขามาเกี่ยวข้าวทุกคนเลย นี่ให้บ่ทอดกับบ่ไล่เกี่ยวท่านะ เดี๋ยว มันนั้น แก่ก็คักสิเอาคนมาเกี่ยวซอยนะ นี่นะ ถ้าฝนทุกคนย่านฝนทุกคนเวียนถ้าฝนย่านฝนตกนะ ใช่ป่านะ เป็นไรปะ
ปลา5 ตัว 6 ตัวนะ
อ๋อป่าใหญ่แท้
ซ้ำ2 นิ้ว 3 นิ้ว
ก็มันน้อยแท้
<laughs>
ป่าปีนี้น้อยทุกคนเลย
ปลาป้อยเหิงแล้วก็ดิ
เฮ้ย
แต่ก้าวเกี่ยวข้าวโลดปลาเขา
โอ้ <laughs> ป่าป้อยเมื่อยามฝนนี่ทุกคนเลยนะ โอ้ หากะซ้ำ2 นิ้วทุกคนเลย ปกตินี่ ง่ายกว่านี้นะปกติฮอตซ้ำนี้นะโตซ้ำฝ่ามือนี่ก็มีนะปีแล้วนี่แต่ว่าปีนี้นี่ มันบ่ได้สู้มาหน้าไปเลยทุกคนบ่ได้เกิดมัน
ปีแล้วนี่คือเด้อ
ก็เลยนะ
ปีแล้วนี่คือเท่าดำหน้านะปลานะซ้ำนี้แล้ว
โซงดำหน้านะเอามากินแล้วทุกคนในปีแล้วนี่ปีนี้เนี่ยบ่ใหญ่นะป่านะ
ปีนี้ไปจนเกี่ยวข้าวทอดมีเป็นกิน
<laughs> เกี่ ยวข้าวแล้วป่านี่เป็นตะกินทุกคนเลย และซาดเลยนี่ บ่ท่อนขวางเลยได้บ่เด้ มาเบิ่งป่าเขาบ่ท่อนก่อนทุกคน ได้ป่า 6-7 โตทุกคนเลย
ได้แล้วเพราะมันหมายแทงก้นมันเฮ้ย
เอาพามาดูมีเห่าดิ
ฮะ แม่งคือ
ข้ามเห่าเลย
โอ้พอดีไฟติดแล้ว บอกเครื่องก็ได้เลยพอได้กินกลับสินะ บัตรใหม่มันก็จะมาไปจี้หนึ่ง
ได้เอาโฮสิเคอร์เอาเกอร์ลงมาให้เด้อ
แม่นมักเริ่มเฮ้ยมอน มักเครื่องมา ฮะ มักเครื่องมาแล้วตำโซ่แล้วก็มากมักเอาเลย ตำ ไปเลยเออเลยตำหุ้งได้เลยนะ
นะปิ้งปลากระซุกแล้วทุกคนเลย แดงอำคอมเลย เป็นตะกินแล้วนะ เดี๋ยวสีเอาไปกินแล้ววันนี้ให้ปลาทอนตำหุ่ง
อ๋อก็สีแดงคักเลย เป็นแต่แซ่บเนาะ
ไป อันกินกะแล้วไปที่เรียบร้อยให้บอไล่โจมไปกินแล้วบัดนี้ไปปิ้งปลากระซุกเป็นที่เรียบร้อย
มาเถอะ
เดี๋ยวห้อยครับให้ปิ้งปลานะ
สุดยอดเข้า
เทงมี่ก็มีกินอยู่เทงนี่ทุกคนเลยมากินอยู่ตามหมไม้ตัวหมโต๊ะ
บรรยากาศดีเฮ้ย
มันฮ้อนนะอยู่เถง
โอ้ซีเบิ่งตำหุ่งก่อน
โอ้
ก่อน
ทอนเยอะข้าวแห้งแล้วได้คน
สุดยอดทุกคนเลยเกี่ยวข้าวมาเมยเลย โอ้สุดยอดเลยเฮ้ย
ยอดละ
ยอดแล้ว มักทินมีแล้วพอ
มาทุกคนเลยกินข้าวนำกัน ปิ้งปลากับตำมะฮุ่งมื้อนี้นะ
แล้วฝนตกใช่ไหม แล้วฝนตกสุดเข้า เจอแล้ว
ปิ้งปลากะ
ปากให้แล้วนะ
บ่ทันย้ายไปเลิกปลารอบนี้ทุกคนปลาปีนี้นะ
การจะหือ
มันคือปีแล้วนี่
เกี่ยว การจะเกี่ยว จะหือตั้งเฮือทุจะหือวัน
เข้าเท่าธรรมดาอยู่ทันได้แก้พ่อพี่ลึก
จังไปจีบให้ผู้เฮ็ดเลิกบ้า
ธรรมดาเนี่ยเบิ่งโหเตินโหนี่แห้งกระเตกหักยังคิวมั้ย
เอาไก่ยุงกระตุ่มถึงเกี่ยวก็จะไม่ได้ ไม่เอา หยาบไปน้ำ
ทางขั้นทีนี้เอาไว้
หยาบตุ่ม
กันง่ายหมด
เอาเข้ามา
ไว้มันพลิกไก่ลงไปดึง
มันก้อยเหรอ มาหลายเลยมั้ยคำเดียวมืดได้คำนี้
เอาเทไปข้างไก่น้อยเลยง่าย
ยังเคยเอาโง่มา
เอามา มาถู
เมื่อเสาร์คือเสียงมันลบมันลบลบ
เอาถอนที่ มันต้องยำหูสิคือตั้งหอม
โอ้ตำลาย ตำไม่รู้จะพูดเลย ตอนนี้มันยัดจะท้องมั้ย
ยกเสียมีคักนะคน
หมายจุยจ้างขี้คานเต้นขึ้นเต้นลงเฮิน
เอาเข้ามา มาคือเชื่อมพอมีเอ็ดน้ำถึงคือการพาอยู่แล้ว
โอเคทุกคนเลย ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วนะ และคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรนะมาหาเฮ็ดแนวหนูมาหาเฮ็ดกับดักหนูทุกคนเลยเฮ็ดใบหกหลางนะเดี๋ยวมื้ออื่นรอลุ้นน้ำกันเอาโอเคทุกคนเลยคลิปนี้ก็เสียไว้สำนี้ก่อนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย